Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับออมเล็ตนะครับโอ้โหยืนกินช็อกโกแลตหน้าเซเว่นเลยนะ วันนี้เราจะเข้าไปหาขนมให้น้องออมเล็ตกินนะครับผมน้องเชเบตไม่อยู่นะอะออมเล็ตเราใส่แมสเข้าเซเว่นกันไปหาอะไรกินกันดีกว่าปะซื้อขนมเผื่อน้องด้วยนะครับ ตอนนี้ครับออมเล็ตก็มาที่ตู้ไอติมครับเอาใส่แมสดีๆดินี่ใส่แมสอย่างนี้ไม่ถูกหลักนะครับต้องปิดจมูกแล้วก็บีบตรงนี้ให้แน่นด้วย อ่ะออมเล็ต ดูโอ้อันนี้มันไอติมเมืองนอกออมเล็ต เฮ้ยตรงนี้มีโปรโมชั่นเนี่ยเขาเรียกอ่านให้พ่อเพื่อนๆฟังสิเนสเล่อะไรอุ้ย เอ้า นั่นไฟดับอุ้ย เฮ้ย ออมเล็ตไฟดับเมื่อกี้เอาแล้ว เซเว่นนี้มีอะไรไม่ปกติแน่เลยออมเล็ต ลูกจะเอานี้เหรอเพราะป๊าว่ามันไม่เห็นน่ากินเลยเอาแล้วเท่าไหร่
9
19 บาทเหรออ๋อเอาไปก็ได้ เดี๋ยวเพิ่มจะเอาไอติมโคนที่มันจัดโปรโมชั่นนี้นะเพิ่มจะกินกับแม่อูอาหารให้หน่อยที่มีไหม เนสเล่เนี่ยอันเนี้ยหาให้หน่อยได้ไหม ใช่หรือเปล่าไม่ใช่อันนั้นมันไอติมวอล นี่พ่อเอ็มให้พี่เขามาหาให้นะครับนี่
เอาตัวไหน
เอาตัวนี้ครับที่มีโปรอย่างละอันเลยครับ แต่พอดีมันน่าจะซ่อนอยู่ข้างล่าง
ประมาณ
ตู้ไม่พอครับมีหลายยี่ห้อจัดนี่เขามีหลายยี่ห้อเลยฮะ โอ้เขาหาให้เราด้วย เจอแล้วหนึ่ง เนสเล่ตัวแรกสตรอเบอรี่
เอาสองสีเหรอคะ
ครับเอาอย่างละอันก็ได้ครับถ้าไม่มีจริงๆก็เอามาสตรอเบอรี่คู่เลยก็ได้ครับเอาเลยถือไว้ เจอแล้วได้สองอันเลยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ก่อนขอบคุณค่ะ ออมเล็ตได้ไอติมแล้วนะครับเป็นโคน2แล้วก็เป็นแท่ง1นะครับครับได้ไอติมแล้วครับ1อย่างนะครับออมเล็ตก็กำลัง มาหาต่อนะครับว่าจะเอาอะไรนี่เอาขนมยอดฮิตไหมที่เขาฮิตกันเนี่ยอันไหนเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย นี่อันนี้กินอร่อยหักก็ได้ด้วยก็คือขนม fruit gummy กลิ่นผลไม้ต่างๆนะครับผมตาฟุตตี้ทวิตนี่อันนี้ออมเล็ตกินบ่อยไหมเลยครับ
กินที่บ้านแล้วค่ะ อร่อยมากเลย
ใช่ออมเล็ตซื้อติดบ้านไว้เพียบเลยนะครับอันนี้ก็หากินก็ได้นะครับแค่ซองละ10 บาทเองนะอ่ะออมเล็ตเราเอาขนมอะไรดี โอ้ของเล่นนะไม่เอาเพราะยังไม่ให้ซื้อของเล่นครับเอาเจอของลดราคาแล้วครับ
เฮ้ย
นี่2 ชิ้นเหลือแค่28จากปกติชิ้นละ20 บาทนะวันนี้เราหาของถูกอย่างเดียวเลยนะครับ อ๋อสุดยอดเลยมีอะไรลดราคาไหม อุ้ยมาม่าเผ็ดออมเล็ตอยากลองไหม
น้อง
1 ซองปกติเอาไป1 ซอง
ให้แม่
เอาไปเลยเดี๋ยวไปกินด้วยกันกินด้วยกันทุกคนนี่แหละนี่ได้แล้วนะครับ มาม่าเผ็ดไอติมก็แถมอันนี้ก็แถมนี่เราซื้อแต่ของแถมแถมนะครับ ส่วนใหญ่ของที่มันมีโปรโมชั่นก็จะวางอยู่ตาม shelf ข้างหน้าตรงใกล้ๆตรงเคาน์เตอร์จ่ายเงินเลยนะออมเล็ต
มีโปรโมชั่น
มีอะไรอีกไหม นี่ครับนี่อันนี้น่ากินนี่ซื้อไป
หรือเปล่า
ให้น้องเชเบตนะครับผมนี่
ถั่วหรือเป
ไม่มีนะครับออมเล็ตก็ได้ขนมตามที่ต้องการแล้วนะเดี๋ยวพ่อเอ็มก็จะทำการจ่ายเงินนะครับขนมอะไรอ่ะขนมฮิปโปเหรอ เท่าไหร่อ่ะออมเล็ต อะไร25 บาทนะโห
12 13
25นี่ขนมฮิปโปนี่เห็นไหมพ่อเอ็มก็ซื้อบ่อยโอเค ออมเล็ตเดี๋ยวเราจ่ายเงินแล้วก็กลับไปแบ่งน้องเชเบตนะครับ ออมเล็ตก็ได้ครับออมเล็ตเรากลับไปกินไอติมนะครับแล้วก็แบ่งน้องเราแบ่งเอาไอติมไปให้แม่อู้หน่อยได้ไหมอันไหนของแม่อู้ให้แม่อู้เลือกหน่อยดิ ก้มหน่อยก้มหน่อย สวัสดีครับแม่อู้แม่อู้ทำอะไรอยู่ครับโอ้โหนั่งสวยอยู่คนเดียวเลย
แม่อ้วนเน็ตมีอะไรให้ดู
โอ้ย แม่อู้โสดปลาหมึกย่างนี่ปลาหมึกย่างครับข้างเซเว่นนะน่ากินมาก มาแม่อู้เอาอะไรให้แม่อู้
อืม
มาม่าเผ็ดของโปรดแม่อู้เลยออมเล็ตจัดให้นะ
เอาเดี๋ยวจะกินใช่ไหมลูก
ออมเล็ตจะลองชิมด้วยเนาะโอเคไหม
กินไหมโอเคไหม
ไม่ต้องกลัวเผ็ดเราต้องกินเผ็ดให้ได้ใช่ไหมแล้วมีอะไรให้แม่อู้อีก มีติมให้แม่อู้ไหม ทำไมให้แม่อู้เลือกหน่อยนะ
นี่ของแม่อุ้มไหม
แม่อู้เลือกดูแม่อู้จะเอาไหน
นั่นเดี๋ยว
แกะเลยแกะชากเลย โอ้ยมีอะไรถูกใจแม่อู้ไหมเฮ้ยอันนี้ไอติมออมเล็ตเป็นสีขาวๆใช่ไหม
อยากกินแล้ว
แกะเลย แม่อู้ได้อันไหนแม่อู้เอาไหน
ของน้องเชเบตมีไหม
ของน้องเชเบตไม่มีมีแต่ขนม
แม่อุ้มกินสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่โห
นี่ของพ่อเอ็มใช่ไหม
ได้อันไหนก็ได้ โอเคพ่อเอ็ม ยังไม่กินพ่อเอ็มจะกินปลาหมึกแม่อูก่อน <laughs> แม่อูเอาสตรอเบอรี่ไปหุยดูไอติมของออมเล็ตดิ มันขาวอย่างนั้นมันจะอร่อยเหรอให้แม่อูชิมดิว่าอร่อยจริงหรือเปล่า มันขาวอย่างนั้นน่ะ มันเป็นน้ำแข็งเปล่าๆหรือเปล่า
ใช่
มีรสชาติไหมแม่อู
มันคือรสอะไรนะ
แม่อูงงครับ
รสน้ำอะไรนะเนี่ย
แม่อูงงครับ
น้ำแข็งเหรอ
แม่อูงงครับว่าทำไมต้องกินน้ำแข็งเปล่า
น้ำอะไรเนี่ยน้ำอะไรเนี่ย
กั้น
ๆเอ้างงแล้วงงกันแล้ว
น้ำอะไรอะคะพ่อเอ็ม
ไม่รู้เหมือนกันครับมันเป็นน้ำแร่อะไรไม่รู้ของเขามีรส
ไอซ์แคนดี้
มันมีรสชาติไหมล่ะ
ก็มีรสชาตินะ
นี่ค่ะ
เหรอสดชื่นไหม
ไอศกรีมหวานเย็น
เอาเลยกินใหญ่เลยนะถูกใจเลยนะ
อร่อยอยู่นะ
อร่อยอย่างนี้แม่อูต้องแย่งเยอะๆ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวแม่อูเขาก็จะกินไอติมสตรอเบอรี่ให้เพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ไอติมที่ซื้อมาเสร็จแม่อูไปหนึ่งอันแล้วนะครับ โอ้ย
แม่อูก็จะกินแทนน้องเชอร์เบต
อันนี้มันโปรโมชั่นด้วยแม่อูแม่อูอันรู้ป่ะอันเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
แม่อูว่าอันเท่าไหร่อันเนี้ย
อะไร25
โอ้แพงไปนี่เหลืออันละ18 บาทเองเนี่ย
อืม
ถูกด้วยของเนสเล่เอาลดราคา
ไม่ได้กินตั้งนานแล้วอร่อยมาก
อร่อยไหมอร่อยเลยนะถูกด้วยเห็นไหมของออมเล็ตเนี่ยตั้ง19 บาทดูดิกับ18 บาทอันไหนน่ากินกว่ากันเนาะ
ก็บาทแพงกว่า
น่ากินทั้งคู่แหละโอเคนะครับเดี๋ยวพ่อเอ็มก็จะขอตัวไปกินปลาหมึกย่างแล้วก็กินไอติมกับทุกคนก่อนนะพ่อเอ็มถือโทรศัพท์นี้พ่อเอ็มน่าจะไม่ทันกินแน่คลิปนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย